ชื่อการแสดงนะคะ ในคืนวันนั้นค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆของเราด้วยค่ะ
ในปฐมกาลนั้น พระเจ้าทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกและทุกสรรพสิ่ง โลกใหม่ที่มีชีวิตชีวาได้ถือกำเนิดขึ้น พระเจ้าทรงสร้างอดัมและเอวา ตามพระฉายาของพระองค์ แต่อดัมและเอวาไม่ใส่ใจในคำแนะนำของพระเจ้า พวกเขายอมพ่ายแพ้ต่อการทดลองของซาตาน และกินผลของต้นไม้แห่งการรู้ถึงความดีและความชั่วนั้นเข้าไป หลังจากนั้นมวลมนุษย์จึงได้มามีชีวิตที่จมปลักอยู่ในบาป ค่อยๆเสื่อมทราม ชั่วและเสื่อมโทรมลงทุกทีจนถึงขีดสุด
แต่เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์
วันนี้ให้เราเข้ามานมัสการพระเจ้า นมัสการองค์พระเยซูผู้ทรงเป็นราชาเหนือราชา
เมื่อคืนวันนั้น เป็นคืนสำคัญทั่วโลกา ถึงเป็นเวลา ที่พระคริสต์ได้ประสูติ นานมานักหนา ทั่วลาต้องถูกยุบจา บังวิโยคโศกสัน ทุกคืนวันไม่เว้นวัน พระคริสต์จึงได้ เสด็จเข้ามาในโลกนี้เพื่อทรงเปลืองหนี้ ความบาปของปวงประชา ข้า ขอบูชา วันเธอ กราบไหว้พระเย ซู เพราะว่า ใน วันนั้น ทรงท่าน เสด็จลงมา พระเจ้า สั่งสอนให้เราจงรักกันและบัญญัติ คือความรักสามัคคี เชื่อพระเยซู จึงรู้ว่าเป็นพี่น้องกันความเบียดเบียนนั้นทรงบันดาลให้สูญหาย เราจึงร้องเพลง แสดงยินดีกตัญญูให้เราเชิดชูและสรรเสริญพระเยซู ข้า สรรเสริญ พระเจ้า ตลอดนิรันดร์ ฤทธา อนันตสิริ ตราบนิรันดร์
องค์จอมราชาประทับที่นี้ องค์จอมราชาประทับที่นี้
พระผู้ช่วยอัศจรรย์ องค์พระคริสต์ผู้ทรงฤทธิ์พระบิดา นิรันดร์องค์จอมราชาประทับที่นี้ พระผู้ช่วยอัศจรรย์ องค์พระคริสต์ผู้ทรงฤทธิ์พระบิดา นิ รันดร์องค์จอมราชาประทับที่นี้
องค์จอมราชา ประทับที่นี้
ขอบูชา วันทา พระฝ่ายพระเย ซู ก็ว่า ใน วันนั้น ทรง เสด็จลงมา พระ สวรรค์ ให้แก่ ประชา
ว้าวขอเสียงปรบมือให้กับเด็กๆที่น่ารักของเราด้วยนะคะ เก่งมากๆเลย